สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The All New Subaru Forester นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจขึ้น ปรับแชสซีใหม่ ปรับเทคโนโลยี EyeSight นะครับ ADAS เนี่ยเขาจัดเต็มมากขึ้น และบอกเลยว่าเทคโนโลยีภายในมีความเพิ่มลูกเล่นมา มีของเล่นมากขึ้น และบอกเลยว่าจอเขาเครื่องเสียงเขาก็ดีไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับวันนี้ผมพาดูรอบคัน ดูจุดแตกต่างระหว่างตัวเก่าปรับมาเป็นตัวใหม่ แล้วก็ดูเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวรถปรับใหม่ดีไซน์ปรับเล็กน้อยมากเหมือนเป็น evolution มากกว่า หรือว่าการปรับให้ตัวรถมีดีไซน์ใหม่ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่หลักๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมดีไซน์ language นะครับ แต่ว่าจริงๆตัวรถเขาเป็น all new generation ทั้งแพลตฟอร์มเลยนะครับ ตัวแชสซีเขาเองรวมไปถึงตัวดีไซน์ด้านหน้าเขาก็ปรับใหม่นะครับ เพราะต้องบอกว่าแชสซีเขามีการเปลี่ยนแชสซีใหม่มาเป็น all new generation ตามที่ผมกล่าวไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัว pressing นะครับ ตัวอัดแชสซีเนี่ยปรับใหม่ให้ตัวรถเขามีความแข็งแรงมากขึ้น ให้มีการขับขี่นะครับเป็น 1 ชิ้น มีการขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนั่นเองตามสไตล์ของ Subaru เขานั่นเองครับ ด้านหน้านะปรับใหม่ตามที่ผมกล่าวไปนะครับกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่แบบนี้สีดำแบบนี้นะครับโลโก้ Subaru ด้านหน้าแบบนี้นะมีความสวยงาม มาในชุดไฟหน้าระบบ LED ตัวใหม่นะครับพร้อมกับตัวที่เป็น Projector LED และมีไฟส่องข้างทางเวลาใช้ความเร็วต่ำนะครับก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มให้ตัวรถเขานะครับส่องถนนได้ดีขึ้นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาก็คือระบบ EyeSight ตามที่ผมพูดไปนะครับซึ่งเนี่ยเขาเพิ่มกล้องใหม่มานะครับตรงนี้จะเป็นกล้อง mono นะครับซึ่งมีความกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับถามว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับปกติระบบ AEB หรือว่า Auto Emergency Braking เนี่ยจะสามารถจับได้แค่รถคันที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับหรือว่าสิ่งของที่อยู่ด้านหน้ารถเท่านั้นนะแต่ตัวนี้พอเวลามีกล้องวายปุ๊บเขาจะสามารถจับ 2 มุมรถตรงนี้ได้นะครับสมมุติมีคนเดินมาหรือจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเวลาเลี้ยวไปปุ๊บตัวรถเขาจะสามารถจับนะครับหรือว่า detect ได้ว่ามีคนอยู่หรือมีจักรยานอะไรอย่างนี้อยู่ ตัวรถเขาจะเบรกให้เลยอัตโนมัติ ก็ถือว่าครอบคลุมด้านหน้าได้มากขึ้นระบบ safety ค่อนข้างที่จะจัดมาเต็มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งคนที่ขับขี่ และก็คนที่อยู่รอบข้างกับเจ้า Subaru Forester ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งอีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นลายล้อนะครับขอบ 18 นิ้วแบบนี้สี two-tone นะครับนี่เป็นสีอลูมิเนียมกับสีดำ black gloss แบบนี้นะครับเบรกดิส4ด้านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง Falken CX นะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ 225 55 R18 นะครับและอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เพิ่มมาใหม่นะครับเขาจะใช้เทคโนโลยีตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เหมือนรูรับอากาศปกตินะครับแต่ตรงนี้เขาเป็นดีไซน์ที่คิดมาจากเจ้า Subaru WRX นะครับก็จะเป็นการเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับเพื่อเพิ่มอากาศพลศาสตร์ข้างรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตีแอร์นะครับหรือว่าอากาศที่ค่อนข้างจะ turbulence นะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะแปรปรวนนั่นเองทำให้ตัวรถเนี่ยมีอากาศค่อนข้างที่เรียบมากขึ้น ไล่ออกมาข้างรถเพื่อทำให้ตัวรถมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นนั่นเอง ตัวรถขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับหูกระจกไฟเลี้ยว LED ครบถ้วน Easy Entry Access มีมาให้นะครับด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์ feel off road หน่อยๆ หลังคา roof rack มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ Static จับได้มากสุด 300 กิโลกรัมเหมือนเดิม ระบบเขานะครับ Symmetrical All Wheel Drive มีมาให้นะครับ เน้นการขับขี่ในรหัส X Mode หรือว่าโหมด Off Road ของเขา และมาที่ด้านท้ายนะครับ ก็ปรับใหม่หมดเลย ตรงนี้ผมว่าดูดีสุดเลยนะครับสำหรับ Subaru Forester ตัวใหม่นะ ปรับแล้วมัน feel เหมือน Subaru หรือว่า Toyota feel ที่ขายในอเมริกานะครับโลโก้ Forester แบบนี้ใส่เข้าไปอยู่ในตัวฝาท้ายเขาเลยนะ เป็นการกดเข้าไปในตัวแผงอลูมิเนียมเขาเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Subaru แบบนี้นะครับ ไฟท้ายคาดยาวแบบนี้ไม่ใช่ light bar นะ เป็นแค่ตัวหน้ากากสีดำแบบนี้ แล้วก็ชุดโคมไฟท้าย LED นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวฝาท้ายเขาก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย นะ ซึ่งตัวฝาท้ายเขานะครับ นอกจากที่จะเป็นไฟฟ้าแล้ว ตัวเซ็นเซอร์ด้านล่างเนี่ยนะครับเขาใช้เรดาร์นะซ่อนอยู่ในตัว ใต้ bumper นี้หมดเลยนะครับ เวลาเตะบางทีเราจะต้องเตะเป็นจุดนะ แต่พอเวลาเขาทำเป็นเรดาร์อย่างเงี้ยนะครับ จะสามารถเตะตรงไหนก็ได้เตะไปเลยนะ เดี๋ยวมันก็เปิดเองนะครับ พอเวลามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านั่นเองนะครับ ซึ่งเข้ามาดูในที่เก็บของเขานะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณ 540 ลิตรนะครับ พอเวลาเอาเบาะขึ้นมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านใต้เขานะครับ ก็จะมี ที่เก็บ parcel shelf อยู่ตรงนี้ดีมากนะ มันซ่อนอยู่ใต้นี้แบบเรียบไปเลย ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ แล้วก็ด้านใต้ก็ Subaru นะเขายังให้ ตัวของล้ออะไหล่เต็มไซส์มาให้อยู่นั่นเอง ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็จะมีข้ออ้างว่าใส่ยาก Subaru เขาอ่ะจัดมาได้เต็มจริงๆนะ มีทั้งที่เก็บของของตัว parcel shelf แล้วก็สามารถใส่ ยางอะไหล่มาได้ด้วยก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลย ซึ่งตัวเบาะเขานะครับเป็นปรับไฟฟ้าได้ 60-40 นะ ไฟฟ้าแค่ขาลงนะครับ พอเวลาดึงปุ๊บเนี่ย เห็นไหม โอ้ง่ายดายมากเนี่ย ปุ๊บ เปิดไปก็จะกว้างแบบนี้เลยนะครับ ตามสไตล์ Subaru Forester เนี่ยโอ้โหแบบเอาจริงๆนะ ขึ้นไปได้เลยเนี่ย ดู เห็นไหมกว้างขวางมากนะครับ ถือว่าจัดมาเต็มมากนะใน New Forester ตัวนี้ผมว่ายังน่าสนใจอยู่ในรถยนต์ตลาดที่ต้องบอกว่า SUV ค่อนข้างที่จะเยอะณปัจจุบันครับ มาดูใต้ฝากระโปรงของ New Subaru Forester กันนะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะ ยังไม่มีแก๊ส strut นะ ยังต้อง ใส่ไม้อยู่นะครับ ซึ่ง ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องเครื่องยนต์นะผมอยากบอกก่อนนะครับว่าตัว Subaru Forester เขานะมีการปรับนะครับด้านหน้าตัวรถตัวถังแชสซีทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับฝาหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะแล้วก็ชุดซับอะไรต่างๆนี่เป็นอลูมิเนียมโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมหมดเลยค่อนข้างที่จะเบาและทนทานเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัวของเขานะครับใน New Subaru Forester เนี่ยนะครับเขาเน้นว่าตัวรถจะต้องมีความสะดวกสบายมากขึ้นและมีการกันเสียงเข้ามาในห้องโดยสารทำให้ภายในเนี่ยนั่งได้สะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองนะครับดูได้จากไหนดูได้จากนี่เช่นตัวเครื่องยนต์เขานะครับฝาครอบเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นยางนะซับแรงได้ดีขึ้นนะครับให้แรงสั่นสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารน้อยที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมตัวของซับเสียงเขาเนี่ยใส่เข้ามาถึงตัวห้องเครื่องเลยเนี่ยตัวซับเสียงตรงนี้นะครับก็เป็นตัวซับเสียงหมดเลยด้านข้างนู่นน่ะ คือตัวซับเสียงเขาเยอะจริงๆนะครับทำให้ ตัว vibration นะครับหรือว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยเข้ามาในห้องโดยสารน้อยลงเยอะเลยนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับอัปเกรดใหม่เพิ่มไซส์เพิ่มขนาดเพิ่มแรงม้าด้วยนะครับมาเป็น 2.5 ลิตร 4 สูบ Boxer นอนนะเป็นเครื่องนอนแบบนี้นะครับ NA นะแรงม้าสูงสุดนะครับในตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับอยู่ที่ 185 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 247 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับและมาพร้อมกับเกียร์ Lineartronic CVT เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ 8 สปีดในตัวใหม่นี้แล้วนะครับถามว่าทำไม Subaru CVT เขาถึงมีเกียร์หลายสปีดได้นะครับเพราะต้องบอกว่าตัว CVT เขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นจะใช้เป็นสายพานหรืออะไรก็ว่ากันแล้วแต่แบรนด์นะครับแต่ทาง Subaru เขาใช้เป็นโซ่นะครับใช้เป็นโซ่เลยเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับทำให้ตัวเกียร์ CVT เขาเปลี่ยนได้ฉับไวฉับพลันมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการล็อกเกียร์ได้นะครับโดยการใช้ paddle shift หลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ CVT ที่ค่อนข้างที่จะ Advanced นะครับค่อนข้างที่จะล้ำหน้ากว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับทำให้ตัวรถคันนี้ขับสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับและมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Symmetrical All Wheel Drive พร้อมระบบ Dual X Mode นะครับก็จะเป็นตัวระบบขับขี่ลุยของเขานะครับถ้าเปิดปุ๊บก็จะช่วยออกจากอุปสรรคได้นะครับโดยไม่ว่าจะเป็นการใช้ traction control ใช้เครื่องยนต์ใช้ diff ใช้เกียร์เขาทำให้ออกจากอุปสรรคไปได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับและถึงแม้ว่าตัวรถเขาเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นบล็อกใหญ่ขึ้นแต่ด้วยเกียร์ 8 Speed Lineartronic CVT ตัวนี้ทำให้ตัวรถจริงๆประหยัดน้ำมันมากกว่าตัวเก่าที่เป็นเครื่องเล็ก แล้วก็สปีดน้อยกว่าอีกนะอันนี้เกียร์เยอะขึ้นเครื่องใหญ่ขึ้นแต่ประหยัดกว่าเดิมนะครับทำให้คันนี้วิ่งได้จริงนะครับจากการสัมภาษณ์มาดูผมเชื่อว่าได้ประมาณ15 กิโลเมตรต่อลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดระดับหนึ่งในตัวถังรถยนต์แบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้และขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Subaru Forester แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวรถนะครับ มีการปรับดีไซน์ภายใน มีการปรับการใช้งานที่ให้ตัวรถนะครับมีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับตามธีมของ New Forester เขานะครับ หลักๆดีไซน์ยังคงเป็นแบบรถญี่ปุ่นนะเอาจริงๆนะครับไม่ได้มีความล้ำหน้าอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้มีความฉูดฉาดอะไรนะครับ ภายในสีดำแบบนี้เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ผมถือว่ายังโอเคอยู่นะในแบบนี้นะครับ จอกลางนะครับเป็นขนาดใหญ่แบบนี้ Portrait Display ขนาด 11.6 นิ้วนะครับ พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto Wireless ครบถ้วนนั่นเองนะครับ ระบบแอร์เนี่ยจะขยับเข้ามาอยู่ในจอครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตัวควบคุมของ Fan Speed นะครับ แล้วก็ตัวของtemperature control หรือว่าการปรับอุณหภูมิเนี่ยอยู่ด้านนอกอยู่นะ แต่ว่าแอร์ตัว speed ย้ายเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่หายไปนะครับ อันนี้ดีนะ ตัว Apple CarPlay Android Auto จะอยู่แค่ตรงชิ้นกลางตรงนี้เท่านั้นนะครับ ชิ้นบนกับชิ้นล่างจะค้างอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ ก็มีการปรับ Functionality นะครับ ปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบมากขึ้นนั่นเอง Qi Wireless Charging มีมาแล้วนะครับ USB Type C Type A แล้วก็ aux ก็มีมาเหมือนเดิมนะครับ คันเกียร์เหมือนเดิมนะ หุ้มด้วยหนังนะครับ ตรงกลางช่องวางแก้ว 2 อันนะครับ Parking Brake ไฟฟ้า แล้วก็ตัวกล้องรอบคันนะครับ มีมาให้ครบถ้วนนะ 12 โวลต์ซ็อกเก็ตก็ยังมีมาให้อยู่หนึ่งจุดที่เขาเป็นไฮไลท์ของ New Subaru Forester เขาก็คือระบบ Face ID ตัวนี้จะเป็น Face Recognition นะครับ จะมีกล้องสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถ Register นะครับได้ถึง 5 หน้าตานะครับ พอเวลาเข้า Register ปุ๊บนะครับ ขึ้นมานั่งกด Start ปุ๊บ เขาจะปรับเบาะนะครับ ปรับกระจก ทุกอย่างให้อยู่ใน Setting ของคนขับคนนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะ ก็คือขึ้นรถปุ๊บ สตาร์ทก็คือขับได้เลยนะครับ ของแต่ละท่านได้ถึง 5 คนในบ้านเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับพอต้องบอกว่าระบบ Memory Seat ตรงนี้นะครับเขาแยกออกจากกันเลยนะ ไม่ได้มายุ่งกับตัว Face ID ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้คันนี้เก็บนะครับผู้ขับขี่ถึง 7 คนเลยนะ Memory Seat 2 ตำแหน่ง แล้วก็มี Face ID อีก 5 คนนะครับ ก็ครบถ้วนมากขึ้นนะ เป็นการใช้งานตัวรถที่ต้องบอกว่ามีหลายฟังก์ชัน หลายการใช้งานเหมาะกับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งจุดที่ปรับเป็นไฮไลท์นะครับก็จะเป็นตัวเบาะเขา rack เบาะเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นเสียบไว้อยู่ในแชสซีนะแต่พอเป็นในคันนี้นะครับ rack เบาะนะครับเขาอะอยู่เป็นส่วนหนึ่งกับแชสซีของรถเลยนะครับอยู่ภายในแชสซีของรถเลย ก็จะลดการสั่นสะเทือนไปได้อีกหนึ่งอย่างนั่นเองนะครับเมื่อก่อนมันอยู่บน rack มันก็จะสั่นๆบ้างนะอันนี้เชื่อมอยู่กับในตัวแชสซีของรถเลย ตัวเบาะนะครับฝั่งคนขับปรับได้ถึง 10 ทิศทางนะครับและฝั่งคนนั่งได้อีก 8 ทิศทางนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเบาะเขาเนี่ยปรับให้มีความ ergonomic มากขึ้นนะครับหรือว่าปรับเข้ากับสรีระคนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเน้นคนเอเชียนะต้องบอกว่าเน้นคนเอเชียเลยเพราะว่าเนี่ยตัวเบาะเขาปรับความชันชิ้นบนเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับเวลานั่งไปแล้วรู้สึกโอบขึ้นเยอะนะผมมีเพื่อนหลายคนที่ใช้ Subaru Forester กันนั่งบ่อยนะอันนี้แล้วรู้สึกเลยแบบมันโอบตัวได้ดีขึ้นนะนั่งแล้วไม่ค่อยเมื่อยหลังเท่าไหร่นะครับแล้วเขามีการตัดชิ้นเบาะตรงนี้ไปนะครับถามว่าตัดออกไปทำไมเมื่อก่อนปกติเบาะมันจะต้องออกมาถึงตรงนี้นะอันนี้เขามีการตัดออกไปนะครับถามว่ามีไว้ทำไม เวลาหันไปมองเนี่ยจะมองลูกๆด้านหลังได้นะครับ แล้วพอเวลาคนนั่งหน้าหลังมองมาด้านหน้า ก็จะไม่มีเบาะมาบังเท่าไหร่ทำให้มองไปด้านหน้าได้ไกลขึ้นและเมารถน้อยลงนั่นเอง ภายในนอกจากนั้นแล้วนะครับ ระบบ Safety จัดมาเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping เว้นระยะจากคันด้านหน้า และก็ล็อกให้อยู่กลางเลนด้วยนะครับ ระบบการขับขี่นะ SI Drive นะครับ แล้วก็มีเนี่ยมีโหมด S กับ I นะปรับได้นะครับ อยู่บนหน้าปัดขึ้นแบบนี้เลย X Mode ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับโหมดการขับขี่ Off Road นี่ก็จะเป็น X Mode นะครับ มีโหมด Snow Dirt Normal แล้วก็ Deep Snow Mud 3โหมด ช่วยให้ออกจากอุปสรรคได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ พวงมาลัยนะครับ ปรับดีไซน์ใหม่เล็กน้อยนะครับ เพิ่ม functionality การใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ปุ่มเนี่ยกดได้ง่ายขึ้นใหญ่ขึ้นนะ และหลังพวงมาลัยก็เป็นตัว Paddle Shift ของตัว Lineartronic 8 Speed นั่นเองนะครับ ล็อกได้ถึง 8 Speed ในเกียร์ CVT เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะ ระบบนะครับไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้ครบถ้วน กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย ม่านบังแดดนะครับ ยังยืดได้อยู่เหมือนเดิมนะ สมมตินั่งอยู่แล้วโอ้ยมันโดนหน้านะครับเตืองปั๊บ ยังมีเหมือนเดิมนะเหมือน Forester ตัวเก่าเลยค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับเขาอ่ะ เน้นให้ Forester เนี่ยเป็นรถครอบครัวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเขาเน้นการเพิ่ม functionality มาที่ทำให้ครอบครัวใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวรถนะครับตัวเบาะปรับให้นั่งได้สะดวกสบายมากขึ้น เพิ่ม Alcantara มาด้านข้างไม่ให้สไลด์ไปสไลด์มาเวลาการขับขี่นะครับตัวเบาะโดยเฉพาะด้านหลังสุดนะครับที่เก็บของเขาเนี่ยตั้งเบาะขึ้นไปนั่ง 5 คนเต็มที่สามารถใส่ถุงกอล์ฟด้านหลังได้ถึง 4 ใบนะโดยไม่ต้องกังวลเลยนะครับคนญี่ปุ่นเขาเน้นตีกอล์ฟอยู่แล้วนะด้านหลังใส่ถุงกอล์ฟ4ใบได้สบายๆแบบนั่งเต็มคันแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับหลายคนอาจจะบ่นกันว่าราคาแพงลูกเล่นมันน้อยจังเลยนะแต่หลักๆแล้วผมว่าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะในแบบรถญี่ปุ่นในสไตล์เนี้ยครบถ้วนมากนะครับแล้วก็แบบโอ้จอแอนะล็อกนะถ้าปัดแอนะล็อกจอดิจิตอลนิดเดียวเอง นิดหน่อยๆหรอก ส่วนใหญ่คนเขาขับ Subaru นะครับเขาชอบ feeling analog ชอบ feeling การขับขี่ที่สนุกชอบความเป็นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ใน New Subaru Forester ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับ New Subaru Forester ตัวนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับปรับมาใหม่เทคโนโลยีใหม่แชสซีใหม่เครื่องยนต์ใหม่แล้วบอกเลยว่าของเล่นเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับบอกเลยว่าลูกเล่นเขาน่าสนใจมากนะครับแต่หนึ่งจุดที่หลายคนอาจจะกังวลกันนะครับก็คือราคาของ New Subaru Forester นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับณปัจจุบันนี้มีแค่รุ่นนี้มานะครับตัวไฮบริดผมเชื่อว่าน่าจะตามมาในอนาคตนะครับนำเข้า CBU จากญี่ปุ่นทั้งคันแบบนี้ครบถ้วนมากๆครับราคาของ New Subaru Forester ในรุ่นรหัสปัจจุบันตัว 2.5 ตัวนี้นะครับราคาจะจำหน่ายจริงนะครับอยู่ที่ 2,599,000 บาทนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบ Subaru Forester นั่นเองนะครับก็ต้องไปลองดูกันว่าแต่ละท่านจะคิดยังไงนะครับสำหรับคนที่เป็นคนนอกก็อาจจะแบบราคาแพงนะ2ล้านกว่าบาทซื้อรถยุโรปได้แต่สำหรับผมอ่ะ คนที่ชอบ Subaru อยู่แล้ว คนที่เคยใช้ Forester คนที่เคยใช้ WRX นะเขาชอบกันอยู่แล้ว เขาก็มาจับจองกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมได้ข่าวในยอดจองจากลูกค้าเก่าค่อนข้างที่จะมากมายนะครับ รอ turn มาเป็น New Subaru Forester ตัวนี้นั่นเองครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Subaru Forester ตัวนี้นะครับ หรือว่า Subaru รุ่นอื่น สามารถไปชมโชว์รูมของ Subaru ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ